ทาง BUZZEBEES เนี่ยเขามีประกาศรับสมัครพนักงานเยอะมาก คนลาออกเยอะเหรอครับ
ทำไม HR ถึงรู้เรื่องดราม่าในออฟฟิศเยอะจังเลยอะคะทำไมวันลาพักร้อนถึงน้อยจังอะคะ
เรามีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ส่งไปให้พนักงานรอรับของขวัญที่บ้านกันได้เลย พนักงานเนี่ยจะมีวันลาพักร้อนพิเศษ on top ไปอีกจากวันลาพักร้อนธรรมดา สวัสดีค่ะ พี่นุ้ย HR นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ BuzzeBar by BUZZEBEES EP 2 นะคะ จากที่ EP ที่แล้วเนาะเราได้คุยกับคุณไมเคิลเราได้เห็นภาพรวมของ BUZZEBEES ไปแล้ว วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องของ HR จากที่ HR เนี่ยเราเป็นคนถามคำถามสัมภาษณ์พนักงานมาเยอะแล้วเนาะวันนี้ค่ะเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มาถามคำถาม HR เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องๆจะมีอะไรมาถาม HR บ้าง ไปเลย
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นุ้ยผมมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับทีม HR ครับผมคือผมมาเดินผ่านทางทีม HR บ่อยมากแล้วก็มีพนักงานเยอะมากเลยครับผมอยากรู้ว่าวันๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเหรอครับผม
จริงๆ ทีม HR เนี่ยไม่ได้มีพนักงานเยอะเมื่อเทียบกับงานที่เราต้องทำนะคะ HR เนี่ยมีหลาย ๆ ทีมที่ต้อง support ในเรื่องต่าง ๆ อย่างเช่นทีมที่ 1 ทีม Recruitment เขาก็จะดูในเรื่องของการสรรหาพนักงานใหม่ ทดแทนพนักงานเก่าหรือว่าเพิ่ม New Head เขาทีมที่ 2 ทีม HRD ก็จะดูในเรื่องของ Training เรื่องของการ up skill เพิ่ม skill พนักงานต่างๆ เรื่องของ Engagement Activity ที่จะจัด Town Hall ไป Outing หรือกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ส่วนของ Communication ก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารภายในองค์กร การแจ้งข่าวแจ้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพนักงานภายในองค์กรนะคะ ทีมที่ 3 จะเป็นทีม HRIT เขาก็จะดูในส่วนของแล็ปท็อปอุปกรณ์ IT แล้วก็เรื่องของระบบ HR เรื่องของระบบการทำเงินเดือน การลางานต่างๆ ทีมที่ 4 จะเป็นทีม Compensation and Benefit ที่เขาจะดูในส่วนของ Payroll การทำเงินเดือนของพนักงาน การเบิกจ่ายสวัสดิการค่าโทรศัพท์ ค่ารักษาพยาบาล สุดท้ายเนี่ยจะเป็นทีมแอดมินที่เขาจะดูเรื่องของ Facility ต่างๆ ภายใน BUZZEBEES เรื่องของโต๊ะเก้าอี้ น้ำไฟความสะดวกทั้งหมดแอดมินของ BUZZEBEES เนี่ยก็จะดูแลในส่วนนี้ จริงๆ HR เนี่ยเราไม่ได้มีคนเยอะเกินความจำเป็น เรามีคนเยอะเพื่อที่จะรองรับดูแล support การทำงานของพนักงานใน BUZZEBEES ค่ะ
เข้าใจทีม HR ขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีอีกข้อสงสัยหนึ่งครับทาง BUZZEBEES เนี่ยเขามีประกาศรับสมัครพนักงานเยอะมากทาง BUZZEBEES เนี่ยเขามีคนลาออกเยอะเหรอครับ
การลาออกของพนักงานของ BUZZEBEES ค่ะก็มีออกเป็นปกติเหมือนกับบริษัททั่วไปนะคะ สาเหตุที่เรารับพนักงานเยอะเนี่ยเพราะว่าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เรามีลูกค้าใหม่ๆ บริษัทเรากำลังเติบโต เราก็เลยต้องรับคนมาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้บริษัท run ไปได้อะค่ะ
คุณพี่นุ้ยสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะน้องมะปาง วันนี้เป็นอะไรคะพูดจาทางการจังเลย
ค่ะ ก็เวลาปกติบางเห็น HR ค่ะชอบพูดจาเป็นทางการกับพนักงานก็เลยคิดว่าต้องพูดจาเป็นทางการกลับไปด้วย
ค่ะ จริงๆว่าปางอาจจะติดภาพเนาะว่า HR จะต้องพูดจาทางการกับพนักงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ย HR BUZZEBEES เนี่ยเราก็สื่อสารกับพนักงานอย่างเป็นกันเองนะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในองค์กรที่มีหลากหลายเจนที่อยู่ในออฟฟิศของเราอะนะคะ
อืม ค่ะ
มีทั้งน้องๆจบใหม่พี่ๆอายุ 30 40 อย่างเงี้ยค่ะ การสื่อสารออกจาก HR เนี่ยก็ต้องเป็นภาษาที่อยู่ตรงกลางที่สามารถเข้าใจได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋ออย่างงี้นี่เองนะคะแล้วก็สงสัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่นุ้ยเวลาที่แบบว่าบางมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอเมล
ค่ะ
HR เยอะมากเลยก็เลยสงสัยว่าทำไม HR ส่งเมลออกเยอะจังเลยคะ
จริงๆอีเมลเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือการสื่อสารที่เราจะไปถึงพนักงานได้เร็วที่สุดอะนะคะ เรื่องที่สำคัญที่เราอยากจะส่งสารไปหาพนักงานเนี่ยเราก็จะส่งออกทางอีเมล ส่วนเรื่องที่เรารอได้ไม่สำคัญมาก
อืม
สามารถให้พนักงานมาติดตามทีหลังได้เราก็จะเอาไปไว้ใน Company Portal
พี่นุ้ยคือเนยอ่ะเป็นเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะแล้วแบบทำที่BUZZEBEES ที่แรกทีเนี้ยช่วงที่เนยมาสัมภาษณ์งานที่เนี่ยค่ะจนรู้ผลเนี่ยทำไมมันใช้ระยะเวลานานจังอะ
ค่ะ จริงๆเรามันไม่ได้นานทุกเคส แต่ว่าแต่ละเคสเนี่ยก็จะมีระยะเวลาของมัน อย่างเคสของเนยอย่างเงี้ยเนยอาจจะสัมภาษณ์เป็นคนแรกๆ พี่ก็ต้องสัมภาษณ์คนที่2 3 เพื่อเช็คว่าคนที่พี่ต้องการทำงานที่ BUZZEBEES เนี่ยฟิตกับตำแหน่งที่หาจริงๆ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีสัมภาษณ์กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อจะได้คุยกับทีมที่เราจะไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึง ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นานเกิน2อาทิตย์นะ บางคนเนี่ยสัมภาษณ์เช้าบ่ายรู้ผลเลยก็มี
แสดงว่าตอนนั้นพี่นุ้ยน่าจะแบบเลือกเปรียบเทียบกับเนยหลายคนใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบหลายคนเหมือนกัน สุดท้ายเราก็ได้น้องเนยนี่ไงมาช่วยพี่ทำงาน
อืม
แล้วก็แบบได้คนที่มีคุณภาพจริง
โอเคเข้าใจแล้วค่ะพี่นุ้ยขอบคุณนะคะ
ๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆมีหนึ่งเรื่องค่ะพี่นุ้ยที่แนนน่ะอยากรู้จาก
อือหือ
HR มากเลยทำไม
อืม
HR ถึงรู้เรื่องดราม่าในออฟฟิศเยอะจังเลยอะคะ
จริงๆเนี่ย HR เนี่ยเราเหมือนเราเป็นศูนย์กลางของพนักงานเนาะเราเป็นเพื่อนคู่คิดของพนักงาน เวลามีพนักงานมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องดีใจเรื่องน่ายินดี อะไรก็จะมาบอก HR ก่อนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น HR รู้เรื่องเยอะเพื่อที่จะคอย support คอยแก้ปัญหาต่างๆให้กับพนักงาน มีปัญหาอะไรเนี่ยให้สบายใจได้เลยมาคุยกับ HR ได้เลยทุกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากรู้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมวันลาพักร้อนถึงน้อยจังอะคะพี่นุ้ย
ตอนนี้ไม่น้อยแล้วนะ ตอนนี้เราให้เพิ่มแล้วนะคะ สูงสุดเนี่ยตามอายุงานก็ได้เกือบ 20 วันเลย แล้วก็น้องที่เข้ามาใหม่ พนักงานอายุงาน 1 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ 14 วัน ซึ่งแค่เนี้ยก็ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะลาไปพักผ่อนกันเลย จริงๆ HR อยาก encourage ตรงนี้นะคะว่ามีเวลาพักร้อนให้ลาบ้างไปพักผ่อนบ้าง เราจะได้กลับมาทำงานได้อย่างมีความสุข
อืม ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ culture ของ BUZZEBEES นะคะ เราก็จะเป็นแบบ work hard play hard ค่ะแล้วเวลาเราทำงานเราก็ทำงานกันเต็มที่ มีอะไรคอยช่วยเหลือกัน support กันเต็มที่ แต่เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราพักผ่อน เราแทงสนุกตีปิงปอง เราก็จะเล่นกันอย่างเต็มที่ ปาร์ตี้กันอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับสวัสดิการของ BUZZEBEES นะคะ จริงๆ เรามีสวัสดิการเยอะมาก วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเด่นๆ 4 เรื่องเนาะ เรื่องที่ 1 เรื่องของเครื่องชงกาแฟ เรามีเครื่องชงกาแฟที่มีกาแฟบดคุณภาพดีนะคะ ให้พนักงานได้ใช้ชงกันเอง สามารถฝึกเป็นบาริสต้าทำลาเต้อาร์ตกันได้เลย เรื่องที่ 2 Mystery Box เรามีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ส่งไปให้พนักงานเป็นประจำนะคะ สามารถรอรับของขวัญที่บ้านกันได้เลย เรื่องที่ 3 การ outing เราจะมีงบพิเศษของแต่ละทีมนะคะ สามารถออกไป outing ปาร์ตี้สังสรรค์กันได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ สุดท้ายวันลาพักร้อนพิเศษ พนักงานเนี่ยจะมีวันลาพักร้อนพิเศษ on top ไปอีกจากวันลาพักร้อนธรรมดา ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงมาสมัครกันนะคะสำหรับการทำงานที่ BUZZEBEES นะคะ เราทำงานกันแบบไฮบริดนะคะ ก็คือพนักงานเนี่ยจะเข้าออฟฟิศบ้างในบางวัน แล้วก็ทำงานที่บ้านบ้างในบางวันเนาะคุณสมบัติของพนักงานที่ BUZZEBEES ตามหานะคะ ก็จะเป็นคนที่อยู่ตรงกับ core value ของ BUZZEBEES เนาะ5 ข้อของเรา ข้อแรกนะคะ เรื่องของ Be fast เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว ปรับตัวเร็ว Be bold กล้าคิดกล้าทำอะไรใหม่ๆ กล้าตัดสินใจ Be inspired เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนอื่นได้ Be persistent เป็นคนที่ทำอะไรจนถึงที่สุดมีความพยายามไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม สุดท้าย Beyond expectation เป็นคนที่ทำอะไรเหนือความคาดหมายอยู่ตลอดเวลา ถ้าน้องๆ อยากรู้ความหมายของ core value ของ BUZZEBEES อย่างละเอียดนะคะ สามารถไปฟังกันได้ที่ EP 1 ของคุณไมเคิลได้เลยค่ะสำหรับน้องๆ ที่อยากร่วมงานกับ BUZZEBEES นะคะ สามารถเข้าไปเช็คตำแหน่งงานว่างที่หน้าเว็บไซต์ของ BUZZEBEES ได้เลย ตรงไปที่หน้า Career ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเพื่อนๆทำงานอยู่ที่ BUZZEBEES สามารถฝากเรซูเม่มา refer ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องๆ ก็น่าจะเข้าใจการทำงานของ HR BUZZEBEES มากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวของ BUZZEBEES สามารถติดตามได้ที่ EP ต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย